ค่ะเด็กๆนะคะ ทุกคนสำหรับเรื่องที่ครูจะโฮมรูมในวันนี้นะ เด็กๆจำได้ไหมเมื่อวานที่ครูบอกว่าอย่าลืมส่งงานภาษาอะไร ภาษาจีน แล้วก็มีศิลปะถูกไหมคะ แล้วก็สำคัญเลยศิลปะ อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียน อย่าลืมทำนะ ปิดระบบแล้ว แล้วก็การงานด้วย เขาก็จะปิดระบบเหมือนกัน มีใครยังไม่ได้เข้าไปสอบหลังเรียนทั้งการงาน การงานนะ แล้วก็ศิลปะบ้าง มีไหมลูก อ่าดี เออ ไม่เป็นไร สำหรับใครที่ยังเข้าไม่เสร็จ ให้วันนี้คือวันสุดท้ายนะลูก เพราะว่าระบบมันจะปิดเลย ไม่อย่างนั้นหนูจะไม่มีคะแนนเลยนะคะ คะแนนเก็บอะไรเงี้ย หนูก็จะไม่มี ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปจัดการระเบียบตัวเองให้เรียบร้อย ดูด้วยถึงเราจะเรียนผ่านโปรแกรม Zoom ก็จริง แต่การเก็บคะแนนของเรานะคะ การเก็บคะแนนของเรา เขาก็ยังเป็นการเก็บคะแนนโดยการผ่าน อ่า ระบบออนไลน์อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเก็บนะคะ แล้วก็ อ่า ทำให้มันเป็นปกติ เข้าใจไหมลูก อ่า ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาโฮมรูมกันอีกทีหนึ่งบะตอนบ่ายสองสี่สิบนาทีนะคะ เข้ากันด้วยนะ ค่ะ สำหรับครูก็มีเรื่องแจ้งแค่นี้นะลูกนะ